วันนี้คุณเศรษฐาทวีสินได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเกี่ยวกับตำแหน่งประธานสภาว่า พรรคร่วมแปดพรรคมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตย และทำงานร่วมกัน โดยมีเป้าหมายหลักคือ การแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชน ส่วนเรื่องตำแหน่งประธานสภานั้น ตำแหน่งนี้มีได้แค่คนเดียว ไม่ว่าจะมาจากพรรคก้าวไกลหรือพรรคเพื่อไทย หรือจะเป็นคนกลางก็ตาม เรื่องนี้จะต้องมีคนได้และมีคนเสียทั้งนั้น นี่แค่การเริ่มต้นในการทำงานร่วมกัน ฉะนั้นขอให้ทุกฝ่ายยอมยอมกันบ้าง เพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติ และทุกฝ่ายก็ย่อก็รู้ว่าการมาทำงานการเมืองนั้น โจทย์ใหญ่คือการมาแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชน ลองมาฟังบางช่วงบางตอนของคุณเศรษฐาเก่ากันบ้างครับ
ตอนนี้ดูเหมือนตำแหน่งประธานสภาเพื่อไทยก้าวไกลก็ยังจบไม่ลงตัวสักทีอะค่ะ
ครับก็เห็นก็ได้ยินข่าวอยู่เหมือนกันครับว่าวันนี้ก็ยังมีการ ถกกันอยู่นะครับว่าจะว่าจะออกแบบไหนก็ยังมีความหวังว่าจะ ทั้งสองฝ่ายจะคุยคุยกันแล้วออกมาเป็นเป็นผลที่ ที่ทุกฝ่ายพอใจนะครับ
ถ้าทั้งฝ่ายทั้งสองฝ่ายจบไม่ลงกันแล้วต้องมีการเสนอตัวกลางมันจะถือว่าจะ ได้ข้อสรุปที่ลงตัวหรือว่าเป็นแนวทางที่ดีเพื่อไม่ให้ความขัดแย้งระหว่างสองฝ่าย
มันขึ้นอยู่กับวิธีการเจรจานะครับแล้วก็แล้วก็ทั้งสองฝ่ายยอมรับกันได้หรือเปล่า นะครับเราใช้เหตุใช้ผลเข้าคุยกันโดยที่เอา ยึดเอาเป้าหมายเป็นหลักคือรัฐบาลต้องมาจากฝ่ายประชาธิปไตย นะครับอันนี้ถือว่าเป็นเป้าหมายหลักที่ พวกเราทุกคนจะเป็นก้าวไกลหรือจะเป็นพรรคเพื่อไทย หรือพรรคร่วมอีกหกพรรคก็ตามทีต้องยึดมั่นเป็นหลักการสำคัญที่สุดครับ
ล่าสุดมีกระแสข่าวว่าพรรคเพื่อไทยเตรียมดันอาจารย์วันนอร์เป็นตัว
ได้ยินข่าวเหมือนกันครับเมื่อเช้าเมื่อเช้านั่งรถมาก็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 เห็นก็ก็ได้ยินมาเหมือนกัน
แล้วถ้าตัวคุณ
นะครับ
ว่าว่า
เศรษฐานี่เหมาะสมไหมคะ
นี้จะต้องเป็นของเพื่อไทยแล้วก็ก้าวไกลเท่านั้นนะคะ
อะไรนะครับโทษทีเอาคนนี้ก่อนแล้วกันนะ
ตำแหน่งเนี้ยจะต้องเป็นของก้าวไกลและเพื่อไทยเท่านั้นนะคะ
ตำแหน่งนี้ต้องเป็นก้าวไกลผมว่าผมว่ามันเป็นการตกลงร่วมกันระหว่างแปดพรรคมากกว่า นะครับ ว่าไงนะครับ
แล้วถ้าเป็นคุณวันนอร์เองทางฝ่ายเพื่อไทยเองมองว่าอาจารย์วันนอร์นี่มีความเหมาะสมไหมคะที่จะเป็นตัวกลางถ้าหากมันสองฝ่ายตกลงกันไม่ได้จริงๆ
ผมว่าผมว่าเป็นคำถามที่ลำบากนะสำหรับสำหรับสำหรับที่จะให้ผมตอบนะครับเพราะว่า ผมเชื่อว่ามีการ โยนชื่อมาหลายชื่อนะครับแล้วผมเชื่อว่าหลายๆชื่อนี้ทุกท่านก็มีความเหมาะสมทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทางพรรคก้าวไกลเสนอมา หรือว่าเป็นคน หรือเป็นอาจารย์วันนอร์หรือเป็นคนจากพรรคเพื่อไทยเองก็ตามที นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกท่านเองก็ก็มีประสบการณ์ ในด้านนี้มาพอสมควรแล้ว นะครับตอนนี้ก็คงไม่ไม่ไม่เป็นธรรมสำหรับให้ให้ผมน้อยบอกว่าใครเหมาะสมไม่เหมาะสมแล้วกันแต่ผมแต่ผม แต่ผมเข้าใจอย่างนี้ครับว่า เราพยายามกันทุกฝ่าย นะครับที่จะได้รัฐบาล จากฝ่ายประชาธิปไตย นะครับโดยที่จะต้องทำงานร่วมกัน นะครับอย่างมีเป้าหมายหลักนะครับในการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนทุกคน นะครับตรงนี้ก็ก็ถ้าเกิด ตำแหน่งนี้มีมันมีได้แค่คนเดียวอะนะครับแล้วผมเองผมก็ เข้าใจว่าหลายๆท่านก็อยู่ในสถานภาพที่ค่อนข้างจะลำบาก นะครับ ถ้าเกิดมาจากพรรคก้าวไกลหรือมาจาก พรรคเพื่อไทยหรือมาจากคนกลาง มันก็มีคนได้มันก็มีคนเสียทั้งนั้นนะครับผมผมอยากจะวิงวอนอย่างนี้ครับว่า เราเราอยู่ด้วยกันเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกัน นะครับก็ อันนี้เพิ่งเป็นการเริ่มต้นการเดินทางครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งของประเทศไทย เพราะฉะนั้นอยากจะขอวิงวอนว่าว่าจะออกมาเอาคำไหนก็ตามทีเนี่ยขอให้ทุกฝ่ายเนี่ย ยอมกันบ้างนะครับแล้วก็เพื่อประโยชน์สูงสุด ของประเทศชาติครับ
ถ้าสุดท้ายแล้วทั้งสองพรรคตกลงกันไม่ได้ แล้วต้องเป็นคนนอกคนกลางจริงๆอะค่ะ การทำงานร่วมกันของสองพรรคมันจะเดินไปได้แบบด้วยราบรื่นไหมคะเพราะถ้าเป็นคนนอกจริงๆมันก็แสดงถึงว่าความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจของทั้งสองพรรค
คงเป็นเรื่องของคะแนนที่มันค่อนข้างจะใกล้ใกล้เคียงกันนะครับตรงนี้ก็คงอาจจะเป็นประเด็นหนึ่งซึ่งสสพรรคเพื่อไทยหลายท่านก็ก็ได้ก็ได้ยกประเด็นนี้ขึ้นมานะครับแต่ว่า มันก็เป็นเรื่องที่ที่ที่ต้องน่าคิดเหมือนกันนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกถ้ายึดจุดมุ่งหมายเดียวกัน นะครับเราก็ทำงานร่วมกันพยายามพยายามเอาโจทย์ที่เรียกว่าเรามา ทำการเมืองเพื่ออะไร นะครับเรามาทำการเมืองเพื่อปัญหาของพี่น้องประชาชน เรื่องนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งที่ต้องทำ ในส่วนตัวผมเองตามที่ได้สัมผัสมากับคณะทำงานของก้าวไกล นะครับ ทุกท่านที่เข้าประชุมกันนะครับ ถึงแม้อาจจะอาวุโสด้อยกว่าแต่ว่าผมว่าเขาเป็นพรรคที่ให้เกียรติ คนที่ทำงานร่วมกันอย่างมากนะครับแล้วก็แล้วก็ชื่นชมวิธีการทำงาน นะครับตรงนี้ตรงนี้ก็ก็ยังถือว่าเป็นผมพยายามมองบวกอะพยายามมองทุกเรื่องที่ที่ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดมันยังมี ความเป็นบวกอยู่ในตัวมันเองเนี่ยเราก็ยังมีความหวังนะครับ
ออกมาเป็นอย่างไรอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมติพรรคได้ไหม
เราประชาธิปไตยนะครับมติพรรคออกมาไงผมก็ต้องน้อมรับนะครับแล้วก็ อย่าถามว่าความเห็นส่วนตัวเป็นอย่างไร เพราะว่าถ้าเกิดความเห็นส่วนตัวเป็นอย่างไรผม ผมก็คงไม่มายืนอยู่ตรงนี้เพราะว่าปัจจุบันนี้เป็นนักการเมืองเราเรา เราต้องเคารพ เสียงในสถาบันที่เราอยู่นะครับแล้วก็ความเห็นส่วนตัวไม่นับครับนะครับ
ถ้าเกิดพรรคมีมติออกมาอย่างไรท่านก็เห็นว่าลูกพรรคก็ควรทำตามมตินั้นใช่ไหมคะไม่มีการเสนอโหวตอะไรที่แตกต่าง
อ๋อไม่ผมผมว่าถ้าเกิดพรรคไหนมีมติไหนออกมาก็พวกเราเองก็ควรจะทำตามมติของพรรคแต่ว่าจะเอามติของพรรคเราไปก้าวล่วงในพรรคอื่นคงไม่ได้ครับ นะครับ ก็ก็ขอวิงวอนหน่อยแล้วกันว่ามันก็อีกสักประมาณ สามสิบหกชั่วโมงใช่ไหมครับที่อาจจะมีการโหวตกันก็ก็คิดว่า ตามแนวทางที่คุยกันตามบรรยากาศที่คุยกันผมเชื่อว่าทุกท่านอยากให้อยากให้ฝ่ายเราจับมือด้วยกันแล้วเดินทางด้วยกันได้ นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ